เดี๋ยวเราจะมาจัดเตรียมนำส่งมีดกุรข่าสองเล่มนี้ที่ลูกค้าได้สั่งไว้นะคะ ก็เป็นเล่มขนาดไซส์ใหญ่เลยนะคะ 17 นิ้วนี่เลยนะคะ นี่เป็นเล่มสุดท้ายของรอบนี้ แต่ว่าท่านที่สนใจอย่างไรแล้วนะคะ เราก็จะมีนำเข้ามาที่สามารถเข้ามาได้อีกประมาณสิ้นเดือนนี้น่าจะมีเข้ามาได้อยู่นะคะสำหรับสเปครุ่น Service Number One นะคะ นี่เลย นี่เป็นนะคะ เขาจามรีนะคะ นี่ ก่อนส่งมอบเราจะรีวิวให้เห็นเนื้องานนะคะ นี่ 17 นิ้วถือว่าเล่มใหญ่เลยนะคะ ลูกมีดที่ได้มาสองเล่มนี้ก็ใหญ่ขนาดใหญ่ โอเค ตรงนี้เป็นทองเหลืองค่ะ โอเคสำหรับเล่มนี้เป็นเล่มแรกที่ลูกค้านะคะ สั่งไว้นะคะ ก็มีสองเล่มนะคะ อีกเล่มหนึ่งก็คือเล่มนี้ค่ะ นี่ เล่มนี้จะขนาดอยู่ที่ 13 นิ้วนะคะเป็นปลอกหนัง แล้วก็มีลูกมีดสองเล่ม นี่ค่ะ สองเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกมีดที่เอาไว้ใช้ลับกับไว้ใช้งานนะคะ ถ้าเป็นแบบไม่มีคมๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไว้ใช้ลับมีดนะคะ นี่ค่ะ โอเค สองเล่มนี้ก็จะเตรียมส่งมอบไปนะคะสำหรับวันนี้มารีวิวแบบสั้นๆนะคะอัปเดตท่านที่สนใจจะสั้นหรือเปล่า มันก็ยังมีแบบรุ่นที่ประดับตกแต่งด้วยงานนะคะ งานหินนะคะ นี่เลย ช่วงระยะหลังจะค่อนข้างเอาเข้ามาได้ยากนิดนึงเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ช่วงนี้การตรวจสอบเรื่องของข้อมูลเรื่องของการนำเข้านะคะ ก็ค่อนข้างมีเข้มๆเลยนะคะ ถามว่าจริงๆของเราก็มีถูกต้องทุกอย่างละค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีแบบถ้านำเยอะมากเกินไปนะคะ ก็จะเข้าข่ายเหมือนค้าอาวุธ <laughs> จะดูแล้วไม่โอเคนะคะ ในการนำเข้าทำให้ล่าช้าหลายอย่างก็เลยจะต้องดูเรื่องของการนำเข้ามาได้ทีละรอบอย่างเงี้ยค่ะ โอเค นี่เลยสี่เล่มนี้นะคะสี่เล่มสุดท้ายของรอบนะคะ ที่ล่าสุดนี้เลยแล้วกันนะคะ ที่จะมีความยาวอยู่ที่ 13 นิ้วนะคะ ใบมีดอยู่ที่7ใบมีดอยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ ใบมีดของเขา ทุกเล่มก็จะมีลูกมีดหมดเลยนะคะโอเค นี่เลยค่ะ ส่งตรงมาจากประเทศเนปาลนะคะ ก็จะว่าง4เล่มนี้ 2เล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงมีอัปเดตการนำเข้ามาจะทยอยอัปเดตให้ผ่านที่ทางเพจ YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ